ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ แก่งสะพือนะคะอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านคุณยายยิ้มนะคะ วันนี้เรามาอุดหนุนนะคะกล้วยเบรกแตกนะคะกล้วยเบรกแตกของคุณยายอร่อยมากนะคะทำสดๆใหม่ๆทำใหม่ทุกวันนะคะ เราก็จะมีทั้งแบบหวานนะคะ แล้วก็หวานกลาง หวานน้อยนะคะ มีให้เลือกนอกนั้นก็จะยังมีเผือกนะคะในนี้คุณยายทอดเองนะคะ ถ้าใครมาที่อำเภอพิบูลมังสาหารก็ขอเชิญชวนนะคะ ที่แก่งสะพือของเรานะคะโฉมใหม่นะคะ น้ำใสน่าเล่นมากนะคะ ขอเชิญชวนนะคะ ที่แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารของเราค่ะ ค่ะวันนี้นะคะกลุ่มแม่แม่ คณะกรรมการพัฒนาสตรีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แก่งสะพือนะคะอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะอันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมาย้อนยุคนะคะ เพื่อจะลงไปเล่นน้ำที่แก่งสะพือนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเราจะย้อนยุคด้วยเสื้อคอกระเช้าแล้วก็กางเกงใส่เล่นน้ำสบายๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านประกายรุ้งผ้าฝ้ายนะคะ ซึ่งเราก็จะมีเสื้อแล้วก็มีกางเกงให้ ทุกท่านได้เลือก สวมใส่เพื่อลงเล่นน้ำนะคะ ถ้าใครมาที่แก่งสะพือแล้วคิดว่าชุดเสื้อผ้าอะไรที่ไม่เหมาะกับที่เราจะลงเล่นน้ำนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ เรามีทั้งผ้าฝ้ายนะคะ ที่เป็นแบบผ้าถุงที่ตัดสำเร็จ แล้วก็สวมใส่สบายนะคะ ขอเชิญชวนนะคะที่อำเภอพิบูลมังสาหารของเรานะคะ ใครมาอำเภอพิบูลถ้าไม่ลงที่แก่งสะพือ ถือว่ามาไม่ถึงอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ แก่งสะพือโฉมใหม่นะคะ ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณ